เราอยู่บนรถแห่ขบวนแห่พระเวสสันดร ที่จะแห่เข้าไปที่วัดมาลัยนางัวเหนือ ของหมู่ที่1ตำบลนางัวอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ยิ้ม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  ยิ้ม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  ชูชกนะครับกับแม่นางอมิตดานะครับ
วันนี้ก็ เสียงอยู่ใส
ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นหลักแล้วนะใกล้จะถึงแล้วนู่นวัดมาลัยเหนือนะครับวัดมาลัยนางัวเหนือเก็บภาพให้ดูหน่อย สาธุ ตอนนี้ขบวนก็จะเดินรอบศาลาการเปรียญทั้งหมด3รอบนะครับ3รอบนะฮะ